เปลวเทียนต้านลมโหมกระหน่ำก็ยังเปล่งแสงแวววามเปลวเทียนลู่ตามยามลมพัดมา เหมือนดวงใจที่แกร่งกล้าของครูทุกคนนั้นนาที่จากบ้านมาเพื่อสิทธิทางปวง ครูคือผู้นำทางให้ สอนศิษย์ด้วยดวงใจด้วยดวงฤทัยไม่วายแสน
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูวาลี ก็จะมา คุยถึงจะมา คุยกับเด็กๆนะคะไม่ว่าจะเป็น พี่มัธยม หรือ เด็กๆประถมทั้งหลายนะคะก็ ครูก็ขอฝากไว้ว่า ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยตั้งใจ มุ่งมั่น นะคะในการเรียน นะคะก็ขอฝากถึงพี่ๆมัธยม นะคะ ในฐานะที่เราคุ้นเคยแล้วก็ได้สอนกันมา หลายปี ก็ขอให้ครูขอว่าให้นักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจ นะคะเอาใจใส่ต่อการเรียนให้มาก เพราะนักเรียนในช่วงนี้เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของชีวิต ในการคบเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แล้วก็การตามงานอย่าให้ค้างไม่งั้นจะทำให้ เสียเวลาและเสียโอกาสในการเรียนต่อๆไป นะคะสำหรับ หนูๆ นักเรียนในชั้นประถมนะคะคุณครูก็ได้มาสอน ชั้นป สอง ป สาม ที่จะเกษียณนี้ในปิดในในภาคเรียนนี้ หนูๆก็เป็นเด็กน่ารักทุกคนนะคะมีความตั้งใจ มีความ สนใจในการเรียนดี ก็ ในครั้งนี้ ครูก็ ครบวาระ นะคะที่จะต้องไป ดูแลครอบครัวละก็ ขอฝาก นะคะ ในทุกๆด้านโดยเฉพาะ นะคะก็ขอให้นักเรียนตั้งใจในการเรียนให้ดี นะคะก็ใจหายและรักคิดถึงนักเรียนทุกๆคนสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้านักเรียนทุกคน ก่อนที่ครูจะ เกษียณออกไปนี้ครูขอฝาก ขอให้นักเรียนเป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูทุกคน เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ นะคะต้องเชื่อฟังพ่อแม่ โดยเฉพาะเมื่อมาโรงเรียน นักเรียนทุกคน ก็ต้องเป็นเด็กดีของครู ทำงานส่งตามที่คุณครู สั่ง นะคะ ขอให้มีวินัย รู้จักรับผิดชอบในสิ่งที่คุณครูให้ ถ้านักเรียนเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ นักเรียนก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิต ขอให้นักเรียนทุกคน มีแต่ความสุข เป็นเด็กดีของครูของพ่อแม่นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ คุณครูคุณครูอ้อย อ้อยอัญชลีมีทรัพย์นะ คุณครูสอนอยู่ป หนึ่ง เพราะฉะนั้น มัธยมบางคนอาจจะไม่รู้จัก เพราะว่าไม่ได้ผ่านป หนึ่ง ที่โรงเรียนนี้ คุณครูจะสอนน้องๆที่อยู่ป หนึ่ง ประจำนะคะ มาในช่วงนี้คุณครูก็คงจะต้อง อำลาชีวิตราชการไปอยู่ที่บ้าน ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่บ้าน เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณครูอยากจะฝากนักเรียนทุกๆคนเอาไว้ก็คือความมุ่งมั่น ขอให้นักเรียนทุกคนคิดถึงอนาคตของตัวเองว่าเราโตขึ้นเราจะเป็นอะไร เราจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คิดถึงพ่อแม่เอาไว้ให้มากๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมีทั้งวินัยในตัวเอง ความรับผิดชอบนะคะ สิ่งที่คุณครูอยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกิริยามารยาท
อืมทุกช็อตเลย
นะคะ กิริยามารยาทของ นักเรียนทุกๆนั่นเราอย่าไปตามยุคตามสมัยมากนัก อันไหนที่ เราคิดว่าดีที่ว่างามสมกับวัยเราเราก็ทำ แต่ถ้าไม่สมกับวัย นักเรียนก็ลองคิดไตร่ตรองดูนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็คงไม่มีอะไรจะฝากนอกจากความรักความอาลัย ในตัว โรงเรียนในโรงเรียนในตัวนักเรียนทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ชื่อเด็กชายอัคราคำท้วง ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุธีราแสง
อาศัยหลวงตา
อื สำหรับครูถิ่นนะครับ ครูถิ่นเป็นครูที่เอาใจใส่เด็กมาก และให้เด็กๆได้มีความรู้ <laughs> ผมก็ต้องขอบคุณครูมาก ที่ครูดีมากับผมตลอดครับ ครับ ค่ะ ถึงครูถิ่นนะคะ ครูถิ่นเป็นครูที่ดีที่สุดสำหรับหนูเลยค่ะ ถึงคนอื่นจะพูดถึงครูถิ่นยังไงว่าครูถิ่นอาจจะดุหรือว่าจะตีเด็กมากเกินไป แต่หนูแต่หนูรู้สึกว่าสำหรับครูถิ่นเขาใจดีกับหนูมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรออสกัน เคยเป็นลูกศิษย์ของคุณครูถิน ฉันตอนนี้หนูอยู่ป ห้าทับสี่ หนูอยากจะบอกกับครูถินว่า หนูภูมิใจมากที่เป็นลูกศิษย์ของครูถิน ลูกคุณครูถินเป็นคุณครูที่ใจดี แล้วก็สอนเข้าใจรู้เรื่อง เป็นครูที่รักเด็กทุกๆคนมีความเมตตา และสามารถพาหนูไปแข่งขันภาษาไทย และได้รางวัลกลับมาค่ะ เพื่อนๆทุกคน รักคุณครูถิ่นมาก หนูอยากจะบอกว่าหนูรักครู
นะครับผมชื่อเด็กชายเมธาสิทธิ์ครับเป็นศิษย์เก่าของครูวารีครับ ที่ได้เรียนกับครูวารีก็รู้สึกดีใจครับครูเขาตามงานตลอดครับใครไม่เสร็จครูเขาก็จะช่วยตามให้ครับแล้วพวกผมก็ไม่ต้องติดศูนย์ครับผมก็ดีดีใจครับแล้วก็ขอถ้าขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงครับถ้าคุณครูจะเกษียณแล้วผมก็รักครูวลีมากๆครับแล้วก็ขอให้ครูวลีมีความสุขครับนะครับ
เด็กชายถาปกรณ์ธรดลชื่อเล่นชื่อบอสครับ เป็นศิษย์เก่าครูวาลีครับ สิ่งที่ครูวาลีได้สอนมา คือการให้เป็นเด็กดีครับ เชื่อฟังพ่อแม่ และเชื่อฟังคุณครูครับ ขออวยพรให้ครูอารี มีสุขภาพแข็งแรง อายุ ยืนยาว ขอถ้าออกไปจากโรงเรียนขอให้ มีความสุข ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคุณวุฒิ สุวรรณพรหม ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ เป็นศิษย์เก่าของครูอารี ผมดีใจที่ครูอารีได้สอนผม แล้วให้ทำให้ผมไม่ได้ติดศูนย์ติดรอ ตามงานให้ผม จนผม
เรียนจบ
รู้สึกดีที่ครู ทำทุกอย่างเพื่อผม ผมก็ขอให้ครูมีความสุขมากๆนะครับ และสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ
เด็กชายสาริตเป็นไสง ชื่อเล่นชื่อมิวครับ ตอนที่ผมอยู่มหนึ่งครับ ผมได้ โดนรองมณฑาเรียกเข้าห้องฝ่ายปกครองครับ โดนเรื่องบุหรี่ครับ ตอนนั้นผมก็รู้สึกเสียใจครับ ที่ทำเรื่องผิดพลาดลงไปครับ แล้วเขาก็ให้ผม เซ็นใบ ทำทันบนครับ เขาให้โอกาสผมได้เรียนถึงมสามตอนนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณรองมณฑาที่ให้ผมเรียนถึง จนถึงทุกวันนี้ครับ
อ่ะ
ชื่อเด็กหญิงคณิษฐานามดชื่อเล่นชื่อภูค่ะ
ความรู้สึก
ครูอ้อย แข็งแรงแล้วครูอ้อยก็
เป็นไงบ้างครูอ้อยในในห้อง เป็นไงไหมคะดูแลหนูดีไหม
ดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิสุทธินีจันทร์ไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อกำปอนค่ะ หนูอยากให้ครูอ้อยแข็งแรงสบายดี
ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เธอ